ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนนะครับสูตรการผสมสูตรแป้งเปียกนะครับเป็นแป้งกล้วยทอดโคตรอร่อย ทีนี้วัตถุดิบของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับก็คือไอ้แป้งของเราเนี่ยแหละที่เมื่อกี้เราผสมไปเป็นแป้งสำเร็จรูปเนี่ยนะ เป็นแป้งแห้งนะครับ แล้วตัวที่สองเนี่ย เป็นน้ำเปล่า อันนี้2 กิโลนะ ใช้ในน้ำเปล่าใช้ในอัตราส่วน1ขวดน้ำสิง ขวดเล็กเนี่ย1ขวดเลยนะ แล้วตัวที่3ตัวนี้คือน้ำปูนใส
น้ำปูนใส
น้ำปูนใสนะแล้วเดี๋ยวทำน้ำปูนใสอย่างไรเดี๋ยวค่อยมาสอนทีหลัง ตัวนี้คือน้ำปูนใสใช้ในอัตราส่วนครึ่งขวดของน้ำสิง ก็คือครึ่งหนึ่งของน้ำเปล่านะครึ่งหนึ่ง ตัวถัดไปก็คือกะทิ จะใช้กะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้มันก็หอมหอมพอๆกันทีนี้เนี่ย ถ้าเราใช้กะทิสดบางทีมันก็อาจจะถูกกว่านิดนึง ทีนี้บางคนก็ อยู่ไกลตลาดไม่มีไอ้ร้านที่เขาคั้นกะทิขายมันก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะสาธิตการใช้กะทิกล่องให้ดู กะทิกล่องใช้ในอัตราส่วน กะทิสดฮะใช้ในอัตราส่วน 500 ml หรือว่า500 cc นะต่อการผสม1เซต ตัวถัดไปก็คือ อันนี้คือขุยมะพร้าวหรือว่ากากมะพร้าวได้จากการที่เวลาเราไปซื้อกะทิสดแล้วก็เขาคั้นเอาน้ำกะทิออกหมดแล้วมันก็จะเหลือไอ้เศษไอ้เนี้ยเป็นกากของมันนะฮะโดยปกติแล้วร้านเขาก็จะให้ฟรีเพราะมันเป็นของเรา
ค่ะ
แต่ถ้า บางร้านเขาก็จะเก็บไว้ขาย แต่ถ้าเขาขายเขาก็ขายแค่กิโลละ5 บาท 10 บาทอันนี้นะกิโลละ5 บาท 10 บาททีนี้1กิโลมันเยอะมาก ถ้าน้องอยู่ไกลขอแนะนำว่า เวลาไปซื้อกะทิสดสักครั้งหนึ่งแล้วก็เราขอซื้ออันนี้มาสักกระสอบหนึ่งเลยแล้วเอามาผึ่งหรือว่าเอามาตากแดดไว้ให้มันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บเลยเนี่ยเราก็เอามาใส่ถุงแล้วก็เราจะใช้การผสมเนี่ยเราใช้1เซตเนี่ยการผสมแต่ละครั้งเราก็จะใช้1ถ้วยนี้ อันนี้คือ1ถ้วยตวง แต่ว่าถ้วยตวงมันก็เท่ากับถ้วยข้าวเซเว่นนี่แหละอันนี้เป็นถ้วยข้าวเซเว่นน้องเคยซื้อเนาะเคยซื้อข้าวเซเว่นข้าวเปล่าแล้วก็เอาไอ้ถ้วยใบนี้แหละเอามาใช้นะฮะใช้1ถ้วยพอดีพอดีแบบนี้
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้นะครับ ทั้งหมดนี้คือ ส่วนผสมของแป้งเปียกที่เราจะเอาไปชุบกล้วยทอดละ ทีนี้ ก่อนที่จะผสมก็จะให้น้องชิม น้ำปูนใสก่อน เดี๋ยวเอา ใช้ทิชชู่ เล่าใหม่ๆแล้วก็ ชิมดูนะ เลยดูนะ จะบอกปกติไป จำรสชาตินี้ไว้
อ๋อรสชาตินี้ใช่ไหม
จำไว้นะ
ค่ะ
นี่นะ
โอ้ไออยู่จังเป้าหน่อย
ไอ้ก็คุณอยู่กับน้องแต่อาลีหนู
อ๋ออะไรหนูเลยเหรอ
อาลีหนูฮัสสีลีหนูมาให้จำเอาไว้ว่า
เสียเลยหนูเหรอ อ่า
ต้องใช้ น้ำปูนสายที่มีรสชาติอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี น้ำปูนสายที่มันจืดกว่านี้ไง
อ๋อ
เราต้องใช้ให้มันความเข้มข้นของมันอ่ะให้มันอยู่ในระดับนี้ บุกลื่นด้วยนะ
อ่าอ่า
เพราะว่ามันเป็นของที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารอยู่แล้ว เวลาเขาทำเคยกินขนมไอ้บวชฟักทองไหม
อ่า
นั่นแหละ
เคยเคยเคย
เขาก็ต้องเอามาแช่น้ำปูนสายก่อนไอ้ฟักทองนั่นนะถ้าเขาไม่เอามาแช่น้ำปูนสายเนี่ยเวลาเขาเอาฟักทองมาบวชอ่ะเดี๋ยวมันก็เละหมดแต่เวลาเราไปกินทำไมมันเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นเศษเป็นชิ้นๆแล้วทำไมมันไม่เละเพราะเขาเอาแช่น้ำปูนสายก่อน
อ๋อ
โอเคนะเข้าใจเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปจะเป็นการผสมนะ วิธีการผสมแป้งเปียก เราให้เราเทไอ้ของที่มันเป็นของเหลวก่อน เช่นน้ำเปล่าเนาะเราเริ่มต้นด้วยน้ำเปล่าถ้าเราไม่เทของเหลวก่อนเราไปเทแป้งก่อนแล้วเราค่อยเอาของเหลวเติมน่ะเดี๋ยวมันก็จะ กูข้างนะเหรอกูข้างนะรู้ท่านสาหาริฉันรู้สึกเปล่า
อ่า เออ
โอเคนะเทน้ำ ให้น้องทำเลยไหมหรือว่าน้องจะโฟกัสก่อนเอาโฟกัสก่อนก็ได้เนาะ
เอาโฟกัสก่อนก็ได้ค่ะ
มันจะได้ภาพออกมามันจะได้ชัดเจน ตัวต่อไปก็คือน้ำปูนสาย
น้ำคุณสาย
สองตัวแล้วนะ ตัวถัดไปก็คือใช้กะทิ ใช้ในกะทิเนี่ยใช้อัตราส่วน 500 ml หรือว่า 500 cc เนาะหรือว่าครึ่งลิตรนั่นแหละ จะใช้กะทิสดหรือว่ากะทิ กล่องก็ได้ กะทิสดที่คั้นมาหรือว่าจะเป็นกะทิกล่องก็ได้ ซึ่งความหอมมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเชื่อว่าบางอำเภอเนี่ยหาไอ้ร้านคั้นกะทิก็ยากนะ ตัวถัดไปก็คือขุยมะพร้าวหรือว่ากากมะพร้าวใส่ไปเลย1ถ้วยตวงโอเคอย่างนี้นะ หลังจากนั้นเราก็เอาแป้งของเราเนี่ยที่เป็นแป้ง แห้งเนี่ยที่มันเป็นแป้งสำเร็จรูปแล้วเนี่ย ในอัตราส่วนถุงละ2กิโลเนี่ย เป็นที่มาของคำว่าทำไมเราต้อง ชั่งถุงละ2กิโล2กิโลเก็บไว้เพราะเราจะเอามาใช้ครั้งละ2กิโล
น้ำละสอง
โอเคเนาะ เนี่ยจะฟงๆเหรอนิดหน่อย ส่วนพวกนี้มันยังมีประโยชน์อยู่เพราะว่ามันเพิ่งเอาออกมา เมื่อเราเอาวัตถุดิบใส่ กระมังหมดแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ตีนะครับตัวนี้มีขายตามร้านสะดวกไม่ใช่ไอ้ร้าน19 บาทอ่ะรู้จักไหมร้าน19 บาทนะมันมีทุกร้านอ่ะเนาะ มันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วก็มาคนเลย หอมนะเริ่มหอมแล้วหอมกะทิแต่เราใส่แมสนี่มันจะไม่มีกลิ่นเลย พยายามเอาไอ้พวกที่มันติดๆข้างๆในลงมาให้มันหมด แล้วก็ตีแป้งไปเรื่อยๆตีจนกระทั่งแป้งเนี่ยมันเข้ากันแล้วให้มันเป็นเนียนอ่ะให้มันเข้ากันได้เพราะว่าในนี้มันมีน้ำตาลมีเกลือมีอะไรอยู่แล้วก็เราต้องตีให้น้ำตาลมันละลายด้วย ดูนะดูความหนืดของมันจะประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่หนืดจริงๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะหนืดกว่านี้แต่ว่าเวลาเราทำมันก็จะประมาณนี้เนาะ นี่แหละ คือ เขาเรียกว่าแป้งเปียกแป้งเปียกของ แป้งกล้วยทอดโคตรอร่อย อัตราส่วนทั้งหมดก็เหมือนกับเมื่อกี้นะได้เล่าไปเป็นอย่างๆเนาะก็คืออัตราส่วนก็คือ1ใช้แป้ง แห้งสำเร็จรูปของเราแล้ว แป้งแห้งสำเร็จรูปของเรา2กิโลที่เราชั่งไว้ แล้วก็ตัวถัดมาก็คือน้ำเปล่า1ขวดน้ำสิงเล็ก แล้วตัวถัดมาก็คือ น้ำปูนใส ครึ่งขวดน้ำสิงเล็ก แล้วก็ตัวถัดมาก็คือกากมะพร้าวเนาะกากมะพร้าว พอเรามาผสมกันเนี่ยมันก็จะเป๊ะมันก็จะได้ของเหลวประมาณนี้ซึ่ง เราต้องทิ้งไว้พักไว้อีกประมาณสัก20นาที เพื่อให้น้ำตาลมันละลายมากกว่านี้แล้วก็เพื่อให้มัน เข้ากันกลมกลืนกันให้มันเซตตัว นะประมาณ20นาทีทีนี้ในระหว่างเนี้ย เราก็จะไปเตรียมในเรื่องอื่นอย่างเช่นเตรียมกระทะเตรียมน้ำมันอะไรพวกนี้เนาะทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนที่2การผสมสูตรการผสมแป้งเปียก โอเคเนาะผมบันทึกไว้หมดนะ ก็หยุดกล้องไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเตรียมทางนี้